Vlad and Niki. Oh yeah.
โอ้พื้นเป็นลาวาหมดแล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
โอ้นิกกี้ต้องการความช่วยเหลือ โอ้
อ้าวอ้าว
ทาดา นักดับเพลิงมาช่วยแล้ว ฮ่าฮ่า
Oh yeah. ยูฮู ของอยู่นี่ ลาก่อนเจ้าลาวา ขอบคุณนะวลาด
ด้วยความยินดีนิกกี้ ก็ดีนะ แล้วเธอล่ะ ใช่ใช่ อือฮึ
หืม โอ้เดี๋ยวไปนะ เลือกอันไหนดีนะ โอ้ตำรวจละกัน
ตำรวจมาช่วยแล้ว
Oh yeah.
โอ้โอ
นี่
สวัสดีจ้า
ป้ายนี้บอกว่าห้ามทิ้งขยะ
โอ้ขอโทษนะจ๊ะ
ค่าปรับ10 เหรียญครับ
โอเค ขอโทษนะ
ยูฮู รื่นรื่นเจ๋ง โอ้ย ผมต้องไปหาหมอช่วยด้วย
Oh yeah.
ช่วยด้วย
โอ้นิกกี้ต้องการความช่วยเหลือ
เลือกอันไหนดีนะ
คุณหมอ ทาดาคุณหมอมาช่วยแล้ว ยูฮู
อ้าวแย่ สวัสดี
เกิดอะไรขึ้น
ขาผมเจ็บครับ
ฉันมีอะไรจะให้
อาฮ่า
ขอมือหน่อย
ขอบคุณนะวลาด
ด้วยความยินดีนิกกี้ นี่คริส ฉันตัวเล็กมาก นายจะพาฉันไปไหนเนี่ย